รี นะครับ ซึ่งจะเดินทางมาปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ของ อำเภอบางระกำนะครับ ซึ่งเมื่อวานท่านไปที่สุโขทัยแล้วก็เมื่อคืนท่านพักแรมที่โรงแรมอมรินทร์ลากูลนะครับ แล้ววันนี้ตามกำหนดการนะครับ 8:30 น.นะครับ ท่านเดินทางออกจากโรงแรม อมรินทร์ลากูลนะครับ จะมาที่โรงสีสธนวัฒน์พืชผลนะครับตำบลปากแรดนะฮะ ตามกำหนดการเดิมเนี่ยนะครับ เสร็จจากโรงสีท่านก็จะไปดูที่โกดังกลาง ที่เก็บสต็อกข้าวสารนะครับ ก็เลยจากโรงสีไปประมาณสัก500 เมตร นะครับ ปรากฏว่าเมื่อวานส่วนล่วงหน้ามาดูแล้ว ปรากฏว่าสต็อกข้าว นะครับ มีน้อยนะครับ ก็เลยเปลี่ยนที่หมายไปดูที่วัดโบสถ์แทนนะครับ เพราะฉะนั้นภารกิจของเราตรงนี้ก็มีที่หมายเดียวก็คือที่โรงสีสธนวัฒน์พืชผลนะครับ ในเขตเทศบาล ปากแรดนะครับ เส้นทางนะครับท่านก็ออกจากลากูลนะครับ จะผ่านหน้าโรงพักเนี่ยนะครับ นะถึงแยกคลองเย็นแล้วก็ตรงไปปากแรดนะครับ แล้วก็เสร็จภารกิจนะครับ ออกจากโรงสีก็จะออกไปทางสายบ่อทองนะครับนะสายแยกบ่อทองแล้วก็ ขึ้นถนนพิษณุโลกนครสวรรค์117นะครับ ไปที่อำเภอวัดโบสถ์ต่อนะครับพอออกจากพื้นที่เราก็เสร็จภารกิจนะครับ กำหนดการคือ 8:30 น.ออกจากโรงแรมนะครับ 9 โมงถึงที่หมาย นะครับ เพราะฉะนั้นกำลังปฏิบัตินะครับ เมื่อวานเนี่ยได้สั่งกองร้อยควบคุมฝูงชนทั้ง กองร้อย2ทั้งกองร้อยนะครับ มาปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ เมื่อวานท่านรองจิรวัฒน์นะครับ ก็ถอนกำลังของหมวด1ซึ่งเป็นของโรงพักวังทองเนี่ยนะครับ ไปประจำที่วัดโบสถ์นะครับ เพราะฉะนั้นหมวด2กับหมวด3ซึ่งรับผิดชอบตรงนี้นะครับสำหรับกองร้อยควบคุมฝูงชนนะครับ โดยภารกิจนะครับ จะใช้ของหมวด2ซึ่งเป็น ตำรวจของบรกรรมเป็นกำลังหลักนะครับ ในการปฏิบัติที่หมายคือบริเวณโรงสี นะครับ ส่วนของหมวด3เนี่ย นะครับ หมวด3เนี่ยให้ไปคอยเหตุที่วัด ปักแรดนะใกล้ๆกันนะครับใกล้ๆกันในวัดปักแรด standby คอยเหตุไว้นะครับ แล้วถ้ามีเหตุนะครับ มีภัยคุกคามต่อพระท่านนายกนะครับ สามารถเอากำลังมาปฏิบัติภารกิจได้ทันที หรือว่า มีข่าวเข้ามาก็จะสั่งกำลังให้มาปฏิบัติหน้าที่นั้นเพราะตอนนี้ก็คือเสร็จภารกิจก็ไป เสร็จการประชุมเสร็จก็ไป standby ที่วัดปักแรดก่อน นะครับเพราะฉะนั้นกำลังปฏิบัติก็จะใช้ของหมวดนัดเป็นกำลังหลักนะครับ ในการรปภรอบๆและบริเวณสถานที่ที่ท่านนายกมาปฏิบัติภารกิจนะครับ ภัยคุกคามนะภัยคุกคามต่อพระท่านนายกเนี่ยเมื่อวานมีข่าวเรื่องของ ม็อบ คนพิการนะครับ ที่ได้โควต้าของการขายสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับ ก็พยายามจะมายื่นเรื่องให้นายกนะครับ เพิ่มโควต้า สลากในส่วนของคนพิการ นะครับ ซึ่งตอนนี้ท่าน เมื่อวาน จุดหมายที่ยื่นหนังสือก็น่าจะเป็นที่ตำรวจที่ในเมืองนะครับแต่เมื่อวานก็เงียบไม่มีอะไรหรือไม่แน่เช้านี่อาจจะมายื่นที่ปากแรกก็ได้นะครับนั้นข่าวนี้พวกเราต้องดูนะครับว่าถ้าพบคนพิการขายหวยพวกวีลแชร์ตามวงสปอร์ตอะไรมาก็จะเยอะผิดปกตินี่ก็ ดูด้วย นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ กลุ่มเกษตรกรนะครับที่ ไปจำนำข้าวนะครับได้ไปประทวนมาแล้วไปขึ้นเงินที่ธกส.ธกส.ไม่จ่ายตังค์ให้ นะครับอาจจะผิดในเรื่องเงื่อนไขบางประการนะครับธกส.เขาก็ตรวจสอบอยู่ทีนี้ว่า มันนานเข้านะครับ2 เดือน 3 เดือนยังไม่ได้ตังค์ก็เกิดอาการ ไม่พอใจนะครับก็พยายามที่จะเอาคนมา ยื่นข้อเรียกร้องกับนายกสอบถามว่าทำไมถึงไม่ได้ตังค์ นะครับอันนี้พวกเราก็ต้องดูนะครับแต่เมื่อวานได้ข่าวนะครับให้เช็คข่าวก็จะมีของผู้ใหญ่สมศักดิ์บ่องเขาย้อยนะที่ท่านางามคนหนึ่งละแล้วก็ มาจากทางงิ้วงาม นะครับตำบลงิ้วงาม เป็นตำบลหรือเปล่าอำเภองิ้วงามตำบลเนาะ นะครับตำบลงิ้วงามวังคูนะครับก็จะมีนายกอบต.วังคูนำมานะครับแต่ลักษณะการนำมาเนี่ยก็ คอยตรวจสอบด้วยนะครับว่า ถ้ามาคือมาเหมือนเป็นตัวแทนมายื่นหนังสือเนี่ย นะครับ เมื่อวานได้คุยกับทางท่านสสนิยมแล้วท่านจะเป็นคนรับหนังสือ นะครับแล้วก็ตัวท่านเองก็จะเป็น คนตอบถามกระทู้สดนายกเองว่าเรื่องนโยบายการรับจำนำเนี่ยเรื่องของการธกส.จ่ายเงินให้เกษตรกรช้าเพราะอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวท่านนายกจะเป็นคนตอบเพราะฉะนั้นถ้ามีกลุ่มเกษตรกรมานะครับ ดูผิดปกติก็ เน้นก็คือเรื่องของป้ายนะครับป้ายที่จะมาชูเรื่องพวกเราเดือดร้อนเรื่องการรับจำนำข้าวอะไรต่างๆเนี่ยอย่าให้มีโดยเด็ดขาดนะครับเพราะฉะนั้นสังเกตด้วย นะครับ
นะครับการปฏิบัติหน้าที่นะครับหนึ่งเบื้องต้นก็วิทยุนะครับเปิดฟัง นะครับฟังสถานการณ์ฟังการแจ้งข่าวให้เรียบร้อยนะครับเมื่ออยู่ประจำจุดแล้วนะครับขอให้หูไวตาไว นะครับไม่ใช่ว่าแต่ยืนอยู่อย่างนั้นนะครับดูด้วยนะครับถ้ามีกระเป๋ามีย่ามมีอะไรผิดสังเกตเราสามารถเข้าไปพูดคุยไปสอบถามได้นะครับทักทาย มันไม่ถึงขนาดเป็นการตรวจค้นนะครับแต่ก็สามารถไปทักทายพูดคุยสอบถามเขา นะเผื่อมันมีอะไรที่มัน ไม่เหมาะที่จะเอาเข้าไปณจุดที่ท่านนายกหรือคณะมานะครับถ้าเป็นกลุ่มผู้ร้องเรียนนะครับถ้าพบถ้าเจอพยายามแยกออกมาก่อนนะครับอย่าเพิ่งให้เข้าไปพบอาจจะแนะนำเขาว่าเดี๋ยวเลยพาไปพบผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วก็พามาหาผู้บังคับบัญชา นะครับ อย่าปล่อยให้เขานะครับอย่าปล่อยให้เขามีสิ่งของที่เราคาดหมายได้ว่าอาจจะเอาไปใช้ในการที่จะมาร้องเรียน ร้องทุกข์หรือประท้วงนะครับสำคัญพวกป้ายอะไรทั้งหลายแหละอย่าให้มีถ้ามีเก็บไว้หรือเชิญตัวออกมานะครับอันนี้ฝากว่าอย่ายืนอยู่เฉยๆ นะครับในส่วนอสเช่นกันนะครับอสตรถ้าเจอนะครับเราอาจจะมาบอกตำรวจก็ได้นะครับที่อยู่ใกล้ๆว่า เจอคนคนนี้หรือกลุ่มนี้มีพฤติการน่าเชื่อว่าน่าจะมาร้องเรียนร้องทุกข์อะไรก็ช่างนะครับตำรวจถ้าเห็นหรือได้รับแจ้ง ก็เข้าไปดำเนินการนะครับอย่ายืนอยู่เฉยๆนะครับผมสังเกตหลายภารกิจแล้วตำรวจเรา มักจะยืนอยู่เฉยๆประเภทให้ยืนตรงนี้กูก็ยืนอยู่ตรงเนี้ย นะครับต้องเข้าใจว่าหน้าที่เราไม่ใช่มายืนประจำจุด นะครับหน้าที่เรามาเพื่อรปภ.เพื่อรักษาความปลอดภัยรักษาความเรียบร้อยเพราะอะไรก็ช่างที่มันจะเกิดขึ้นแล้วมันไม่เรียบร้อยนั่นคือหน้าที่ของเราที่จะต้องไปป้องกัน นะครับเพราะหลายคนมักจะบอกให้ยืนตรงนี้ผมก็ยืนตรงนี้แล้วครับ นะครับตามระเบียบพรรคมันอยู่อย่างนั้น นะครับขอทราบเรื่องของการปฏิบัติใหม่ นะครับแล้วก็เดี๋ยวตรวจดูเรื่องเครื่องแบบอุปกรณ์นะครับ ใครยังไม่พร้อมดำเนินการซะนะครับของผมคงมีฝากสั้นๆเท่านี้แล้วก็ขอให้ปฏิบัติหน้าที่โดยเคร่งครัดภายใน3 หรือ 4 ชั่วโมงนับจากนี้นะครับ
แล้วก็สสรัฐมนตรีท่านนะคะแล้วก็ตัวแทนพี่น้องเกษตรกรทุกท่านค่ะ ค่ะก็ก่อนอื่นต้องเรียนพี่น้องประชาชนว่าดิฉันเองก็ได้เดินทางมาภารกิจในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะก็มาด้วยสองภารกิจก็มาดูเรื่องของการบริหารจัดการน้ำนะคะโดยเฉพาะพื้นที่บางระกำนะคะก็เป็นพื้นที่ที่เราก็พยายามที่จะแก้ปัญหาให้พื้นที่นี้นะคะในส่วนของการที่ปัญหาน้ำต่างๆในบริเวณ พื้นที่ ของพี่น้องประชาชนที่อยู่ริมตลิ่งนะคะค่ะแล้วก็ขณะเดียวกันก็มาตรวจเยี่ยมโครงการรับจำนำข้าวนะคะ สิ่งที่เรา เห็นนะคะเราก็อยากเห็นว่าวันนี้ปีนี้มีปัญหาในส่วนของการที่เก็บเกี่ยวข้าวมาก่อนก็ตรงนี้ได้รับการอนุมัติเป็นกรณีพิเศษไปแล้วใช่ไหมคะนะคะให้เป็นรอบพิเศษแล้วก็เรียนว่าปัญหา
ผลประโยชน์ตกกับเกษตรกรโดยตรง คือว่าทางรัฐบาลกำหนดมาว่าจำนำเกวียนละ 15,000 ถึงผมจะขายได้ไม่ถึง 15,000 แต่ผมก็พอใจในราคา10,000 กว่าบาท แต่ถ้าผมขายประกันรายได้เนี่ยมันจะได้แค่ 7-8 พันแล้วไปรับส่วนต่างอีกนิดหน่อยมันก็มารวมแล้วก็ไม่ถึงหมื่น ผมก็คิดว่ายังไงผมก็ การรับจำนำดีกว่าครับ
ขอบคุณค่ะ ก็เรียนพี่น้องทุกท่านนะคะ สิ่งที่เรามีนโยบายทั้งหมดก็วัตถุประสงค์โดยเฉพาะเรื่องของจำนำข้าวนั้นเราก็อยากให้พี่น้องประชาชนนั้นมีรายได้ที่ดีนะคะ แน่นอนค่ะ ในส่วนของอาชีพอื่นๆนะคะ เราก็คงจะนำข้อคิดต่างๆของประชาชนนะคะ เอามาปรับปรุงแก้ไขแล้วก็สิ่งไหนที่เป็นความสุข สิ่งไหนที่เป็นรายได้ของพี่น้องประชาชน เป็นสิ่งนั้นแหละค่ะเป็นสิ่งที่รัฐบาลจะมุ่งมั่นในการทำงาน เพื่อให้มีทุกคนนั้นมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ ก็ขอขอบคุณแล้วก็ขอให้กำลังใจทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ถึงแม้ว่าน้ำจะท่วมแต่พี่น้องเกษตรกรก็เก็บเกี่ยวข้าวไปหมดแล้วนะครับเมื่อเก็บข้าวไปหมดแล้วเนี่ยประเด็นสำคัญก็อยู่ที่ว่าเราก็ต้องมาเสียค่าใช้จ่ายตรงนี้นะครับแต่ปัญหาครับคือท่านนายกก็จะกล่าวเรียนก็คือว่าเรื่องของความล่าช้านะครับในการจ่ายเม็ดเงินนะครับก็อยากฝากท่านรัฐมนตรีนะครับโดยเฉพาะมิถุนายนกรกฎาคมสิงหานะครับที่ประชุมเมื่อวานนี้ผมได้เสนอนะครับเกี่ยวกับปัญหาต่างๆนะครับเรื่องของการจ่ายเม็ดเงินกับ